โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ นี้อยู่ช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา unbox นะครับเจ้าตัวลำโพง W-King นะครับ ซึ่งมันคือรุ่น KS12 นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลอง search หาใน Google ดูนะครับ มันคือลำโพงที่ มีไมค์พกพานะครับ เป็นลำโพงแนวประมาณว่าแนวการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ เคยเห็นไหมครับที่คุณครูจะเดินถือลำโพงไปสมัยมัธยมนะครับ แล้วมีไมโครโฟนอันนั้นประมาณนั้นนะครับผม แต่อันนี้รู้สึกจะเป็นไมค์แบบ อะไรนะเสียบหูนะครับผมมาแล้วมา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ สีที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีสีดำนะครับแล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ W-King ยี่ห้อนี้สุดๆอยู่แล้วนะครับผม มา ในกล่องมีอะไรมั่งนะครับผม นะ ชูเว็บ นะครับ ก็จะมี user manual มาให้ 1 ใบนะครับ เราไม่สนใจ นะครับ มี อันนี้ไม่ใช่ลูกอมนะครับ อันนี้เป็นเม็ดกันชื้นนะครับผม มีสายสะพายมาให้นะครับผมเวลาของ สะพายพูดนะครับผม มีอะไรอีกนะครับ สายชาร์จนะครับ หัวก็เป็นแบบ มาตรฐานก็คือไมโครนะครับผม โอเค เราก็จะจบพบกับเจ้าตัว ลำโพงนะครับ W-King นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับ อันนี้จะเป็น หูฟังนะครับไมโครโฟนเรามาลองแกะดูกันนะครับผม นี่ครับ ก็เอาไว้สำหรับคล้องนะครับที่ศีรษะนะครับ ตรงนี้เป็นไมค์นะครับคล้ายๆไมค์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวจุ๊บเนี่ยจะเป็น 3.5 มิลนะครับผม เราวางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูที่ตัวลำโพงนะครับ จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ขนาดเหมาะมือนะครับ นี่ มันมีเพียงแค่เท่านี้เองนะครับ มาเรามาดูปุ่มนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีเสาวิทยุนะครับ นะครับ ก็ว2ว2เรียกว่า1ไม่ใช่นะครับ หน้าตามันคล้ายๆนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ switch on off บิดเหรอครับ บิดปุ๊บ อ้าวบิดแล้วเงียบ ครับ ก็จะขึ้นคำว่า high นะครับผม มีอะไรอีกปุ่มโหมด ลองดิ นี่จะเป็นของน่าจะเป็นบลูทูธหรือเปล่านะครับผมโอเคก็มีปุ่ม play ปุ่ม stop อะไรพวกนี้ครับแล้วนี่จะปุ่ม record อัดเสียงหรือมั้งเนี่ย น่าจะสามารถอัดเสียงได้นะครับตัวนี้เห็นไหม ด้านหลังเป็นอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นสายยึดนะครับยึดสะพายนะครับอันนี้สำหรับเหน็บเข็มขัดนะครับนี่ ผมชอบตรงนี้มันสามารถเหน็บเข็มขัดได้เห็นปะ นะ มีอะไรช่องข้างๆก็จะมีช่อง USB นะครับแล้วก็ช่องการ์ดไมโครนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องชาร์จ ที่เป็น DC 5 โวลต์แล้วช่องไมค์และช่อง AUX นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อดูนะครับว่าเสียงตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับพอดีนะครับเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้เราก็เลยไปเปิด user manual นะครับปรากฏว่า ดูที่โหมดนะครับใน user manual นะครับเขาบอกว่า short press M นะครับ to switch between นะครับก็จะเป็น USB นะครับ TF card AUX FM and mic นะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาว่าลำโพงตัวนี้ Ks12 นะครับ มันต่อบลูทูธไม่ได้นะครับน่าจะเป็นลำโพงที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนก็คือเสียบไมค์พูดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาเสียบดูนะครับว่าไมค์มันจะออกไหมนะครับผมเสียบมันนะ ไมค์นะเราก็จะพูดฮัลโหลฮัลโหล test นะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับนะเสียงชัดเจนเหมือนลำโพง Ks12 นะครับ ก็ ใส่ไปไหนใส่ไปขายของนะครับ ปลาทูครับปลาทูแม่กองหน้างอคอหักนะครับเข่งละร้อยไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ นะครับปรากฏว่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ มันมาช่องแรกเนี่ยมันเสียบจะเป็นไมโครโฟนนะครับมันก็จะเล่นได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นที่ผม test นะครับถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เล่นในประมาณนี้นะครับก็สามารถrecord ได้คือ record ด้วยการอัดเสียงนั่นเองก็คือไอ้ปุ่มกลมๆหัวข้างบนนี่แหละนะครับโอเค นะครับผมก็ขอจบนะครับการ unbox เจ้าตัว ลำโพงนะครับ W-King รุ่น Ks12 นะครับที่เป็นลำโพงขายการเรียนการสอนของคุณครูหรือขายของทั่วไปนะครับผม ก็เป็นลำโพงอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับแต่ส่วนว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้หรือไม่ได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเม้นบอกที่ใต้คลิปอีกทีนึงครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับลำโพงนะครับก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือ มีคำถามเกี่ยวกับ eLoop Power Bank เฮ้ยเนี่ยมันเป็น อาการอย่างเงี้ยมันสามารถแก้อะไรได้บ้างนะครับก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับเช่นเคยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือกดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม